สวัสดีครับ ชื่อนิวเคลียร์ค่ายสอสุภัทโทครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็ประมาณสองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสุภัทโทครับ
อยู่ที่จังหวัด
จันทบุรีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย แล้วมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้างตอนนี้
ใช่ ก็จะมีพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ตอนนี้อายุสิบหกปีแล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอแสนศึกเนาะ เคยต่อยกันไหม
ใช่ครับ ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยยังได้ดูยัง
ใช่ ก็ดูมาคร่าวๆแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็จะเป็นไล่ตีเข่าครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขาเนาะ
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็วันนี้ว่าจะจะไม่หลังติดเชือกครับ จะคอยบิดออกเรื่อยๆ
อ่า อ่าก็ตามสไตล์เรานะ
ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยช่องเจ็ดมาครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
วันนั้นต่อยกับ เสือ จำชื่อไม่ได้แต่ว่า
อ่ะเป็นไงวันนั้นชนะหรือแพ้
วันนั้นชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ใช่ครับ วันนั้นต่อยร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่ก็เวทวันนี้เลย วันนี้ก็ร้อยสี่เนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ เมื่อเช้ามาลดประมาณโลกับอีกสามขีดครับ
อ๋อก็ปอนด์กว่า
ใช่
อันนี้เหลือเท่าไหร่เหลืออีก
เหลืออีกสามขีด
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายอีกหน่อยนึงเนาะ
ใช่ครับ
ร่างกายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายมาเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาประมาณสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบครับ
คนจังหวัด
จันทบุรีครับ
เด็กจันเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ผมเด็กจันทบุรีครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับผม